สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งรายงานว่าวันนี้มวลชนชาวเมียนมารวมตัวกันออกมาชุมนุมใหญ่อย่างต่อเนื่องในนครย่างกุ้งเพื่อแสดงออกการต่อต้านการรัฐประหารของกองทัพรวมถึงเรียกร้องให้ปล่อยตัวนางอองซานซูจีและสมาชิกการเมืองคนอื่นๆโดยการชุมนุมที่เกิดขึ้นแสดงออกถึงความพร้อมใจของมวลชนที่เริ่มชุมนุมตั้งแต่วันเสาร์ต่อเนื่องมาถึงวันอาทิตย์ท่ามกลางสถานการณ์ที่อินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์ถูกกองทัพสั่งตัดสัญญาณส่งผลให้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ Instagram ไม่สามารถใช้งานได้ ทั้งนี้ในการชุมนุมมวลชนจำนวนมากในนครย่างกุ้งต่างถือลูกโป่งสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพรรค เอ็น แอล ดี ที่นางอองซานซูจีเป็นผู้นำพร้อมตะโกนว่าไม่เอาเผด็จการทหารต้องการประชาธิปไตยขณะที่บางส่วนเดินฝ่าจุดตัดสัญญาณจราจรพร้อมโบกธงของพรรค เอ็น แอล ดี ส่วนคนขับรถพากันบีบแตรเสียงลั่นถนนและคนในรถถือภาพของนางอองซานซูจีอยู่ด้วย มีรายงานด้วยว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนร่วมกันชู สาม นิ้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์เพื่อการปลดแอกจากภาพยนตร์ Hunger Game และยังเป็นสัญลักษณ์ลักษณะเดียวกับกลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยขณะเดียวกันรายงานระบุว่าการรวมตัวชุมนุมครั้งนี้เป็นการชุมนุมใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่การชุมนุมปฏิวัติชายจีวรของกลุ่มพระสงฆ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกด้วยสำหรับภาพรวมการชุมนุมแทบทุกพื้นที่เป็นไปอย่างสงบมีเพียงแค่การชุมนุมที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของประเทศไทยที่มีรายงานว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนมาชุมนุมข้ามคืนที่หน้าสถานีตำรวจเมืองพญาโตนซูซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่คุมขังสมาชิกพรรค เอ็น แอล ดี ประจำเมืองทำให้ฝ่ายตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมมีการเผชิญหน้ากัน โดยกลุ่มผู้ชุมนุมนำขวดน้ำไปวางแบ่งเส้นเขตแดนระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุม พร้อมกับเสียงเรียกร้องของชาวบ้านดังกระหึ่ม จนทำให้สถานการณ์ตึงเครียด ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะใช้อาวุธประจำกาย ยิงขึ้นฟ้า และยิงลงพื้น ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมแตกตื่นถอยไป ขณะที่ตำรวจเมียนมาพยายามจับกุมผู้ชุมนุม โดยจับแล้วทั้งหมด หก คน แต่ยังไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด